ความสัมพันธ์ของการหารและการคูณ มีกระดุมอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ เม็ด แบ่งใส่จานจานละ ห้า เม็ด ได้ทั้งหมด สี่ จาน เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า สี่คูณห้า เท่ากับ ยี่สิบ เพราะมีกระดุมอยู่ สี่ จาน จานละ ห้า เม็ดนั่นเอง และเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่า ยี่สิบ หาร ห้า เท่ากับ สี่ เพราะว่ามีกระดุม ยี่สิบ เม็ด แบ่งใส่จานจานละ ห้า เม็ด จะได้ทั้งหมด สี่ จาน หรือ ยี่สิบ หาร สี่ เท่ากับ ห้า เพราะมีกระดุมอยู่ ยี่สิบ เม็ด แบ่งใส่จานจานละ ห้า เม็ด จะได้ทั้งหมด สี่ จาน ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร สี่คูณห้า เท่ากับ ยี่สิบ ยี่สิบ เป็นผลคูณของ สี่ กับ ห้า ยี่สิบ หาร สี่ เท่ากับ ห้า ผลคูณของ สี่ กับ ห้า เมื่อหารด้วย สี่ จะเท่ากับ ห้า ยี่สิบ หาร ห้า เท่ากับ สี่ ผลคูณของ สี่ กับ ห้า เมื่อหารด้วย ห้า จะเท่ากับ สี่ ผลคูณของสองจำนวนใดเมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งในสองจำนวนนั้น จะได้ผลหารเท่ากับจำนวนที่เหลือ สิบหก หาร สอง เท่ากับเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ให้นักเรียนหาว่า สอง คูณกับอะไรแล้วได้ สิบหก นักเรียนสังเกตจากสูตรคูณข้างๆนะคะ สอง คูณกับ แปด เท่ากับ สิบหก ดังนั้น สิบหก หาร สอง จึงเท่ากับ แปด ยี่สิบเจ็ด หาร เก้า ให้นักเรียนหาว่า เก้า คูณจำนวนใดเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด หาร เก้า เท่ากับ สาม